สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถสามล้อไฟฟ้าตัวใหม่นะคะ คือรุ่น X X หก มอเตอร์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้ สีสันเป็น two-tone นะคะ เบาะจะเป็นสีน้ำตาล ปรับสไลด์ได้สามเบาะนะคะ แล้วก็ใต้ที่นั่งเนี่ยจะมี U-Box ใส่ของด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลย วิธีการใช้งานนะคะ สวิตช์ด้านขวามือนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปรับเป็นเดินหน้าถอยหลัง D จะเดินหน้า R จะถอยหลังนะคะ เมื่อเรากดลงตัว R จะมีเสียงสัญญาณถอยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปรับความเร็ว สาม ระดับ คือช้า ปานกลาง และเร็วนะคะ ด้านซ้ายมือ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ก็จะมีเสียงสัญญาณเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแต่ ปรับสไลด์ได้สามเบาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีสไลด์เบาะนะคะ นี่จะมีเดือยยกเดือยขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สไลด์เบาะไปด้านหลัง นี่แล้วก็จะมี U-Box ใส่ของแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันได้เลยค่ะ เวลาลูกค้าขับคนเดียวนะคะ ก็ทำเป็นเบาะเดียวได้ ถ้าลูกค้าต้องการซ้อนสองก็สามารถสไลด์เบาะได้เลยนะคะ มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะแต่โดยปกติแล้วตามสเปคนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมได้เหมือนกันนะคะ ทางร้านมีแบตลิเธียมให้ค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับสินค้าหน้าร้านก่อนได้นะคะ ที่ Lion Bike จ้า